สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mission Review นะคะ วันนี้ก็อยู่กับอายสุธินีค่ะ วันนี้เรามีภารกิจค่ะ เรากำลังจะไปรับพนักงานใหม่ค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเรามีพนักงานใหม่ใช่ไหมพนักงานใหม่ก็จะมาออฟฟิศแล้วเราก็จะมีการ welcome mooner เป็นการ on board พนักงาน แต่วันนี้เนี่ยน้องคนนี้พิเศษมากๆ เขาเป็นพนักงานใหม่ที่จะมาเป็นเพื่อนกับสมมูล แล้วเราเนี่ยต้องไปรับเขาถึงที่เลยวันนี้นะคะ มีของที่เตรียมรับน้องเนี่ยเต็มที่มาก ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องจะเป็นใคร
ฮัลโหลอุงจิ๋ว อันนี้จะเป็นทริปแรกนะคะในการขึ้นรถของอุงจิ๋วนะคะ หวังว่าจะไม่แทะ มาดูว่าน้องจะเมาไหมนะคะอันนี้มารับน้องแล้ว แล้วก็กำลังจะพาน้องไปออฟฟิศอ๋อ เราชื่อองจิ๋วจะไปหาสมมูล
โอเค เราพาน้องมาถึงออฟฟิศกันแล้วนะคะ นี่ร่องรอยอารยธรรม อุตส่าห์ใส่ไว้กันฉี่ แต่ว่ากัดซะนี่ น้องไม่เมารถไม่มีอาการอ้วกใช่ไหม หนูเมารถป่ะเนี่ยไหนดูสิมาค่ะลงไปเข้าห้องน้ำกัน เอ่อทางฟาร์มแนะนำว่าถ้ารับน้องมาเนี่ยก็คือวางไว้ที่เบาะหน้า ไม่ใช่เบาะหน้า เอ่อพื้นข้างหน้าจะเมาน้อยสุด ซึ่งน้องไม่เมาเลย ไม่เมาเลย มาเราพาลงมาเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ไหนดูซิกัดอะไรไปบ้าง อุงจิ๋วแล้วเข้าอุงจิ๋ว to the moon โอ้ยอย่าเพิ่งวิ่งดิวันนี้บ้าน Mission นะคะ วันนี้เราเดี๋ยวก่อน คือจากฟาร์มนะคะ แล้วก็มาออฟฟิศเนี่ยก็ค่อนข้างไกลมากๆเลย ก็เลยให้น้องพักแล้วก็ เออน้องก็คลายเครียดอะเนาะต้องแบบเดินเดินก่อน แล้วก็เข้าห้องน้ำอุงจิ๋วเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวพี่อายเข้าห้องน้ำบ้างกิน
อันนี้นะคะเป็น
นี่ทำความรู้จักพี่ๆอยู่นะคะ
สมาชิกใหม่นะน้องก็จะมีบ้านตรงนู้นซึ่งจริงๆแล้วที่ Mission เราก็จะมีที่พักผ่อนของทีมงานน้องก็วอนทีมงานอย่าเข้าใจผิดนะคะห้ามไปนอนตรงนั้นแม้มันจะดูแบบสบายใช่ไหม
จริงๆมันดูสบายมากเลยนะเราเนี่ยพี่ฉัดลองนอนเป็นเป็นตัวอย่างให้น้องดูกัน
อืม เออต้องมีตรง guideline
พี่ฉัด
น้องจะได้ทำ
ไม่ใช่
อ่ะแล้วเราก็ต้องทำอย่างนี้
อ๋อเฮ้ยมันมีช่องเข้าทางนี้ด้วยอ่ะเพิ่งเห็น
ใช่ อะไรลูกจิ๋ว
ตามหาลูกลูกหาย
คนนี้อุ้มงานค่ะ
ล้างมือยังอ๋อแอลกอฮอล์เปล่าอุ้ยโอ้ยนิ่งเชียวอามพักเสียงองจิ๋วหน่อยเลยเฮ้ยน่ารักขนาดนี้มันดูสบายนะนวดนวดจ่ายค่าเลี้ยงดูด้วยเองอะเออหลับเลยนะกรอบหน่อยนะอ้าว
ผู้ชายอบอุ่น
ไม่ใช่อบอุ่น <laughs> ปกติพี่อาร์มเป็นไงคะ อันนี้พี่อาร์มนะคะ Head Content ค่ะ ปกติเป็นคนยังไงคะ
คนนี้แหละ
<laughs> น้องน่ารัก นอนนะ เราจะตั้งห้องให้น้องเลย เป็นห้อง <laughs> เป็นห้องไอ้นี่อะไรนะ เยียวยาจิตใจ ใครเครียดก็มาคุยกับน้องนะ <laughs> น้องเป็นที่
น้องไม่เครียดแทน
จะต้องมีคนไปเฝ้าน้อง
พวกเฮียนี่เข้าอยู่ได้
อันนี้คือมาตาลา กับเป็นหนึ่ง วันนี้ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะประชุมกันนะคะ ทุกคน เฮ้ย อย่าชน อ่า ตอนนี้อีกหนึ่งนาที โอเค เมื่อกี้เรา <coughs> ประชุมกันไปนะคะ แล้วก็ อุ๋งจิ๋วอ่ะ มันก็อยู่ในนั้น แต่มันก็ร้องอยู่ในนั้น นู่นนั่น ทีเนี้ยก็เลยปล่อยมันเดิน มันก็ไม่ร้องหรอก แต่ว่า มันกัดขา มันงับขา แล้วก็เจ็บมาก แล้วประชุมอยู่ก็ต้องทำหน้าแบบ จนแบบไม่ไหวเจ็บ ทีนี้ตอนนี้นะคะ น้องเริ่มสงบแล้ว เดี๋ยวให้ดูว่า ซื้อเบาะมาให้นอน มีอะไรให้นอน แต่ไม่นอน โอเค เราจะแอบแอบนะคะ นี่นะ อยู่ไหนเนี่ย ซูมเข้าไป ดู ดูอุ๋งจิ๋ว ดูนาง น้องสงบแล้ว อุ๋งจิ๋วขอนอนก่อนนะคะ อุ๋งจิ๋วก็มาเอ่ออยู่กับน้องได้ประมาณเนี่ยเข้าที่ที่สามแล้ว ก็เริ่มปรับตัว เพราะว่าแรกๆเนี่ยเหมือนยิ่งเลี้ยงยิ่งเครียด เพราะว่าน้องเขาก็จะเรายังเหมือนปรับตัวกันไม่ค่อยได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอ่ะเขาต้องขับถ่ายเวลาไหนก็ต้องการอะไร อันนี้ก็เหมือนพอเริ่มแบบเรียนรู้จากพฤติกรรมเขาก็จะมีการทำซ้ำๆเวลาที่ขับถ่ายเอ่อช่วงเวลาที่เล่นหรือสถานที่ที่ขับถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มปรับตัวเริ่มแบบรู้เรื่องมากขึ้นหมอบ ซึ่งทุกคนก็ แบบน่ารัก อุงจิ๋วก็เนี่ยชอบไปงับงับของขาโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องแบบอ่ะเรียนรู้ค่อยๆปรับพฤติกรรมกันไป อุงจิ๋วเนี่ยก็เป็นสีสันให้กับออฟฟิศ ซึ่งหลายๆคนหลายๆที่ออฟฟิศก็อาจจะเป็น pet friendly อยู่แล้วในการที่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงไปที่ทำงานได้ แต่ว่าก็ต้องดูเรื่องของความสะอาดหรือว่าพื้นที่ที่มีสัดส่วนแล้วก็มีพื้นที่ของเขานะคะ แต่ข้อควรระวังเนี่ยก็คือสุนัขก็จะเหมือนเด็กอะค่ะ ก็ต้องระวังเรื่องของการที่อ่ะล้างมือก่อนในการที่จะมาจับเขาหรือว่าการทำความสะอาดหรือว่าวิธีการเล่นกับเขาเนี่ยค่ะ ก็ต้องระวังไว้เป็นเรื่องหนึ่ง จิ๋วเนี่ยมีหน้าที่เป็น จริงๆก็ <laughs> ไม่ทำการทำงานอะไรเลย คือจริงๆตั้งชื่อตำแหน่งให้อุ๋งจิ๋วว่า ดี โอ จี คือ Dog นั่นแหละมาจาก Delightful Office Guide ก็คือเป็นพนักงานที่มอบความสุขละกัน คืออุ๋งจิ๋วก็ช่วยฮีลใจให้กับพนักงานของ Mission คือน้องน้องๆในทีมคนใน Mission ก็จะมาเล่นมาแบบลูบอุ๋งจิ๋ว ซึ่งจากรีวิวความรู้สึกก็รู้สึกว่าเหมือนเราทำงานเหนื่อยๆ เครียดๆ แล้วการที่เราได้มา มีสัตว์เลี้ยง เราก็รู้สึกว่าเออเขาก็เขาก็อยู่ตรงนั้นน่ะเขาก็แค่นั้นเหมือนทฤษฎีแมวที่แบบกินนอนเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเออชีวิตมันก็ประมาณนี้คือมันก็เหมือนช่วยให้เราวางเรื่องเครียดหรือว่าแบบปรับโฟกัสได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนี่นี่พูดเยอะเลยอุ๋งจิ๋วแบบไม่ให้สักทีไปนู่นก่อนไปนู่นก่อนไปนู่นก่อนแล้วเอาอุ๋งจิ๋วไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น นี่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 เก่งเก่งมากเนี่ย สำหรับออฟฟิศไหนนะคะที่มีสัตว์เลี้ยงหรือว่าสามารถให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้เนี่ยก็ลองพิมพ์มาคุยกันดูค่ะหรือว่าอยากฝากคำถามอะไรถึงอุ๋งจิ๋วก็สามารถพิมพ์กันเข้ามาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามรายการ Mission Review ค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าไม่รู้ว่าอุ๋งจิ๋วจะจะยังมีโชว์อยู่ไหมเพราะว่าอุ๋งจิ๋วถ่ายยากเหลือเกิน น้องไม่เคยอยู่สุขเลยทำไมทำไมเห็น สัตว์เลี้ยงที่อื่นเขานิ่งกันขนาดนี้อ่ะแล้วหนูหนูไม่นิ่งเลยหนูนั่งก่อนใจเย็นนะเก่งมากเออหมดแล้ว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 ไปเลยอุ้ยอุ้ยไปไปเลย